ซ้ายมือหญิงลี จะมีแหล่งท่องเที่ยวมี ผับมีอะไรนี่หน่อยนะ ฝั่งนี้ก็พอมีเป็นร้านนวดร้านอะไรอย่างเงี้ยนะมีกบน้อยด้วย <laughs> เฮงเจียเฮงเจีย แหม งานเนี้ยบอยชอบเลยมัสคอตเนี่ย ได้ทุกเรื่องมัสคอต นี่บรรยากาศซันพลาซ่ายามค่ำคืนนะ สวยไหม หญิงลีบริการคนไทยราคามิตรภาพเห็นปะ เอ๊ก็มีร้านสไตล์คนไทยนะหญิงลี สวัสดีค่ะ ดูครับ ยามค่ำคืนของซาปา แต่เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถก่อนนะ เดี๋ยวหาที่จอดรถไม่ได้เลย หลังจากแถวเนี้ย โอ้โห ไม่มีที่กูเสียบเลย ไปครับดูบรรยากาศยามค่ำคืนของซาปานะเวียดนามนะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขานะยามค่ำคืนนะ กลางวันจะเป็นเมืองที่เงียบนะแต่ดูตอนคืนเดี๋ยโอ้โหดูบรรยากาศของไหนนะ เยอะมาก นะครับดูบรรยากาศนะเดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยว่ามีอะไรที่เที่ยวบ้าง โอ้โห คึกคืนสนุกสนานดีครับ เพิ่งรู้เนี่ย ว่าข้างในเขามีอย่างนี้กัน โอ้นี่ร้านขายอะไรนะเป็นของของฝากนะ ดูนะ สวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีครับ เราดูบรรยากาศเราไปเลยนะ คนที่นี่เวลาเขาเจอคนไทยเขาเรียกคนไทยเขาเรียก Thailand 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 นะไทยแลนด์ ไปเดี๋ยวดูบรรยากาศไปครับ มันต้องมีแหล่งบ้างล่ะ เชื่อสิโอ้โหเห็นไหม สวยๆขาวๆงามๆ โอ้โหคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเดินชมอากาศไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูในแหล่งของเขาเลยนะ แหล่งที่แบบเขาเรียกเที่ยวคืนสถานบริการกลางคืนเขาเป็นยังไงพวกผับพวกบาร์เนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน โอ้บรรยากาศซาปา ยามค่ำคืนของซาปานะ คนเยอะมาก ที่นี่กลางวันคนก็หายหมดนะไม่รู้ไปแอบนอนอยู่ไหนนะ กี่เราถ่ายรูปซันพลาซ่าอยู่ตรงนู้นนะ ไป อันนี้ที่จอดจอดอยู่นี่คือ ถ้าเป็นบ้านเราก็พวกพี่วินนะพี่วิน ที่นี่พี่วินไม่มีสังกัดไม่มีเสื้อไม่มีสีนะ ไปได้หมด เฮ้ยนี่มันเพลงไทยไหมเนี่ย มันเอาเพลงพี่ตูนมาเลย เออฟังนี้ทำนองทำนองพี่ตูนนะเพลงเนี้ย มาดูบรรยากาศไปเลยนะ เนี่ย เอาเพลงพี่ตูนมาเนี่ยเพลงพี่ตูนแล้วแปลงเนื้อมันเนี่ย จ้าไป นี่บรรยากาศซันพลาซ่ายามค่ำคืนนะ สวยไหม ปี๊บปี๊บ ไปดูเราบรรยากาศซันพลาซ่า ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยก็คงมีต่อยกันแล้วล่ะปี๊บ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  <laughs> ไม่ไหวจริงเลยที่นี่นั่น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 นี่แหละเวียดนามของแท้ Thank you sir ไปเราเข้าไปดูนะบรรยากาศเขามีอะไร พันซันพลาซ่า station นะ แต่เราไม่ไปนะเราจะไปข้างในเนี่ย คาเฟ่ cocktail music นั่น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  แม่งไม่รู้จะกดอะไรนี่แหละเวียดนาม เขาเรียกว่าถึงจะมาถึง โอ้โหนี่ขายเลยปิ้งย่าง เต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวเราไปกินที่ตลาดมืดนะตลาดที่มันเป็นตลาดมงอะนะ เราเดินไปก่อนบรรยากาศ เดินดูบรรยากาศการท่องเที่ยว นะครับ เดินดูบรรยากาศการท่องเที่ยวไปก่อนนะยามค่ำคืนแล้วเป็นไงบ้างนะ เราก็ลองดูไปก่อนว่าข้างในเขามีอะไรเที่ยวบ้างที่แบบ เผื่อเราจะปัดๆไปเที่ยวเขาบ้างนะบรรยากาศดูครับ เดี๋ยวขายปิ้งยงปิ้งย่างเลยนะมีคนนั่งกินนะ เอ้ยเราซื้อน้ำก่อนนะเดี๋ยวดูเรา ตรงนี้ก็เป็นฟานซีปันนะหลังฟานซีปันนะ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่เที่ยว สถานบันเทิงนะ ไป เราเดินดูกัน มันก็จะคล้ายคล้าย walking street บ้านเราอะนะ แต่ไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่า มาดูกันครับ เดินถนนเวียดนามนะอยู่บนฟุตบาทดีที่สุดปลอดภัยสุดละ เดินอยู่ข้างล่างนะโอ้โห แม่งมันจะบีบแรงหนาปี๊บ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 บีบตลอดทางเลย มันไม่มีรถมันก็บีบอะ บีบจะบีบจนเรางงอะไม่รู้บีบทำไมอะ <laughs> เออตลกดีเหมือนกันดูบรรยากาศนะนี่ร้านอาหารนะ เมื่อกี้มีแท็กซี่ มอไซค์นะ แม่เราไม่ได้กดถ่ายไว้ ถ้าเรากดถ่ายไว้ก็คงจะบันเทิงอ่ะ ฮัลโหลเลยฮัลโหล sexy lady เลย เราก็อยากไปนะ แต่ เราแค่ไปดูเฉยๆนะเราก็อยากรู้ว่าที่นี่เขาเป็นยังไงกันบ้างนะเออสถานบันเทิงที่เที่ยวบ้านเขาเป็นยังไง ดูครับ ใครเดินดูบรรยากาศไปเลย วังไหนเขาเป็นไงบ้างอ๋อนี่ no no thank you sir อะไร massage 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 นะจ๊ะ ใครชอบ massage มาได้เลยอนุสาวรีย์เกาลัดโอ้โหเห็นเกาลัดไหม เกาลัดขาวบู๊บู๊ ไป เดินต่อไปครับ บรรยากาศสถานที่เที่ยวยามค่ำคืนนะ ดู นี่น่าจะเป็นอะไรโคโค่เล้านะ หรือเล้าอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นเหมือนผับเหมือนอะไรเงี้ย เราก็เดินดูไป เพราะเราไม่ได้สายเที่ยวผับอยู่แล้วเราเลิกเที่ยวแล้วเราเป็นคนดีแล้ว เราจะให้มาดูบรรยากาศนะสถานที่ท่องเที่ยวนะ ว่าเป็นไงดูข้างหน้านะ คนจะเยอะมากเลยนะดู โอ้โห นี่มีร้านแบบเพลงเบาๆให้เรานั่งฟังเลย นี่เป็นสไตล์ massage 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 นี่เห็นไหม massage เต็มเลย foot body massage นี่เห็นไหม ไม่ใช่ massage แบบบ้านเรานะ อ่าเราเดินชมบรรยากาศไปเรื่อย ดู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  นี่ massage หมอนวด พวกนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า เราก็ไม่เคยนั่งอะนะแท็กซี่พวกนี้นะ ไม่รู้เขาให้บริการไง นี่อะไร มิคัสไซ คืออะไรวะ โอ้ร้านไอติม คนเยอะมากเลย ป๊าบเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะดูเป็นไง มีกบน้อยด้วย <laughs> เฮงเจียเฮงเจีย แหม งานเนี้ยบอยชอบเลยมัสคอตเนี่ย ได้ทุกเรื่องมัสคอต ไป ดูบรรยากาศนะ หญิงลีบริการคนไทยราคามิตรภาพเห็นป่ะ นี่ก็มีร้านสไตล์คนไทยนะหญิงลี สวัสดีค่ะ เห็นไหม มัสซาด <coughs> ร้านที่คนไทยต้องมาเขาบอก เพราะเป็นร้านที่คนเขาไปเดินกันเยอะ มีพวกเสื้อผ้านะ ถ้าเราซื้อเสื้อผ้าแล้วก็เรียบร้อยดีครับพี่น้อง โอ้โหดูมาสาดร้านนี้ดิ คนแน่นเอียดเลย โอ้โหคนเต็มมากเลยร้านนี้ หมอนวดนวดกันไม่ทันเลย ต้องมาหน้าหนาวนะถ้ามาหน้าหนาวนะอากาศจะเย็น พวกเสื้อกันหนาวจะขายดีมากเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ถ้าซื้อตอนนี้ถูก เพราะมันไม่ค่อยหนาวแหละมันประมาณยี่สิบสี่องศามันพอเราทนได้ไง อ่าหมดแล้วไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปบนดีกว่า ตรงนี้ก็เป็น massage massage เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินตรงตลาดมงนะ ไปไปครับไปดูบรรยากาศตลาดมงกันดีกว่า ถ้าเจออะไรดีๆก็จะถ่ายให้ดูก่อนนะ แต่ไม่รู้เจออะไรดีหรือเปล่า ไปไปไป let's go โอ้โหดูฝั่งนี้นะ บรรยากาศก็จะดีหน่อย สว่างไสว ทำไมแถวนี้เขาไม่ค่อยขายน้ำเปล่าวะ เออขายแต่เป๊ปซี่เป๊ปซี่เราไม่ค่อยอยากกินเป๊ปซี่นะ นี่ดูบรรยากาศเลยนี่นะ ชูเนี่ย for the backpack เต็มเลย นี่น่าจะเป็นพวกอาหารนะบาร์บีคิว นี่นะบรรยากาศนะ นี่ถ้าใครจะไปร้านหญิงลีต้องไปฝั่งซ้ายนี่นะ ซ้ายมือนี่เลยร้านเสื้อผ้าที่ขายคนไทยอ่ะ พูดไทยได้นะ ซ้ายมือหญิงลี จะมีแหล่งท่องเที่ยวมี ผับมีอะไรนี่หน่อยนะ ฝั่งนี้ก็พอมีเป็นร้านนวดร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านเสื้อผ้า แต่สายบันเทิงต้องเลี้ยวซ้ายนะจากตรงนี้นะ ไปเรามาดูกัน ว่าเราจะหาไปต่อกันในที่ไหนบ้าง